สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่พัทยาค่ะ เรามาพัทยากับเพื่อน เพื่อที่เราจะมาปาร์ตี้ฉลองสละโสดให้เพื่อนนั่นเองนะคะ เพราะว่าเพื่อนเราจะแต่งงานเดือนหน้า เราก็เลยต้องมาจัดปาร์ตี้สละโสดกันก่อนจ้ะ เดินทางออกจากกรุงเทพมาแต่เช้านะคะ เรามาแวะที่ร้านหม้อข้าวหม้อแกงอันดับแรกในการทานข้าวก่อนเลยค่ะ
โอ้ยสภาพแบบว่าน่ากินมาก อันนี้คือ พะแนงหมู ไข่ต้ม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ตกแต่งแบบอลังการมาก อ่าทุกคนหิว ดอกไม้ไม่สนใจ เรามาแวะซื้ออาหารทะเลกันนะคะ วันนี้ชุดเลือกอาหารทะเลนะจ๊ะ
เอาเนื้อด้วยหัวไข่ต้องผสม
เราจะซื้ออาหารทะเลจากตลาดนะคะ แล้วก็มาให้ร้านปิ้งย่างให้
เอามึงกลับกัน มึงกลับก้อนหินนี่กัน แป๊บนึง
อาจจะนั่งกันได้ไหม โอ๊ย
อีดอก บ่ายสองอยู่
นี่ก็ prop เราอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ ลูกโป่ง <laughs> นั่งได้กับสโม
นั่งได้ค่ะ
คาเฟ่แรกที่เรามานะคะปาปาบีชค่ะ ใครไม่มาถือว่าพลาดนะคะ
ตามสไตล์เรานะคะ ไปที่ไหนเราก็ต้องหาคาเฟ่สวยๆแวะถ่ายรูปกันเนาะ
สั่งอะไรคะ
เป็นอันไหนอะ
เริ่มตัวพีชโซดา
เดี๋ยวเราจะพาสาวๆไปถ่ายรูปนะคะ สาวๆหันมาหน่อย โอ้โหโอ้โห นี่นะคะจะพาเพื่อนแต้วไปถ่ายรูปกับเปลือกหอยเปลือกปูของนางนะคะ คือนาง request โอ้โห mermaid Little Mermaid แต้ว
แพ้ระวัง มึงได้ยัง
รีวิวนะคะปาป้าบีช สวยค่ะ ใครมาพัทยานะคะ ต้องมาที่นี่แล้วก็มาถ่ายรูปกัน แต่ร้อนมากทุกคน ร้อนจนจะเป็นลม ถึงโรงแรมแล้วจ้า ดูหน้าแบบ
ว่าเออเออก็ได้ก็ได้
มีนเต้า อาจารย์
ได้ไหม พัฒนาแล้วมีแค่ ขอโทษค่ะสี่ศูนย์อะไรนะ
สี่ศูนย์เก้า
มึงถ่ายรูปทั้งวันนี้ก็ได้นะมึงแต่มึง
ถึงห้องแล้ว ถึงโรงแรมแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมาจัดสถานที่
ต้องให้กูไม่เข้าปะ
จัดสถานที่เดี๋ยวรอชมนะคะ before after เป็นยังไง เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เราจะพร้อมจะมาปาร์ตี้ตอนเย็นกัน ฉลอง Hennight Bride to be จ้า เซ็กซี่ค่ะ เซ็กซี่ เจ้าสาวหันหน้ามาหน่อยค่ะ เออเออเอออ๋อ ขึ้นปากน้ำ หลังจากเล่นน้ำเสร็จนะคะ หิวโหย เค้กของเพื่อนเอนะคะ ส่งมา ให้เจ้าสาว ดอกไม้ของอีแม่นะคะ ให้เจ้าสาวเหมือนกัน อืม เพื่อนมาค่ะ เหลืออยู่สองคน ลูกโป่งร่วงหมดแล้ว สภาพตอนนี้คือเละเทะมาก เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์สถานที่ก่อน Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เช้าวันที่สองนะคะ เดี๋ยวเรา ก่อนเราจะเช็คเอาท์เราก็มาถ่ายรูปกันอีกเซตหนึ่งก่อนกลับบ้านเนาะ
All I need.
เดี๋ยวพาเที่ยวนะคะ เที่ยวโรงแรม ก่อนกลับ เป็นไงบ้างคะเพื่อนแต้ว
ดำค่ะ แต่ว่าสนุกดี
สนุกนะคะทริปสาวๆ
จบแล้วค่ะ vlog สั้นๆที่พัทยานะคะ มาปาร์ตี้ Hen Night ฉลองสละโสดให้เพื่อน ถ้าทุกคนชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยค่ะ เจอกัน vlog หน้าค่ะ บ๊ายบาย